ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องของการสะท้อนแสงของกระจกเงาราบ นักเรียนเคยฉายลำแสงเลเซอร์ลงบนกระจกราบไหมครับ เราจะพบว่าลำแสงที่สะท้อนออกจากผิวกระจกราบนั้นเราสามารถศึกษาการสะท้อนของแสงโดยที่เราเขียนลูกศร แสดงเส้นรังสีแนวการเคลื่อนที่ของแสงที่ตกกระทบยังกระจกราบ ได้ดังนี้นะครับ นี่คือลำแสงที่ตกกระทบ แล้วก็มี รังสีที่สะท้อนออก ก่อนอื่นเราจะต้องไปศึกษาในเรื่องของสมบัติของแสงก่อนครับ แสง จัดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ แสงเดินทางเป็นเส้นตรงด้วยอัตราเร็วประมาณสามคูณสิบ ยกกำลังสิบเซนติเมตรต่อวินาที หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ไมล์ต่อวินาที หรือราวๆ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ แสง มีการสะท้อน มีการหักเห แล้วก็มีการกระจายของแสง ทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ต่างๆ สำหรับผู้ที่คิดค้นวิธีคำนวณความเร็วของแสงได้ นั่นก็คือโรเมอร์นะครับ เป็นนัก ดาราศาสตร์ชาวเดนมาร์ก และอัลเบิร์ต มิเชลสัน ก่อนอื่นนะครับ ครูจะต้อง ย้อนไปทบทวนความรู้ของนักเรียนก่อนนะครับ ในเรื่องของการสะท้อนแสงนะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง เพราะมีแสงจากวัตถุนั้นเข้าสู่ตาเราโดยตรง นักเรียนคิดว่าถูกไหมครับ ใช่ครับ คำตอบนี้นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยนะครับ แสดงว่าแสงนั้นอะ สะท้อน สู่เข้าตาเรา โดยตรงแบบ จริงๆนะครับ อย่างเช่นแสงพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์เนี่ยเป็น แหล่งกำเนิดแสงในธรรมชาติ เราสามารถมองเห็นได้ อย่างชัดเจน หรือดวงไฟนะครับ หลอดไฟ เราก็สามารถมองเห็นได้ ว่าหลอดไฟนั้นเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ การมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะครับ จะต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปตกกระทบวัตถุแล้วสะท้อนเข้าตาเรา นักเรียนคิดว่าถูกไหมครับ ข้อนี้นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ การที่เรามองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง อย่างเช่น หนังสือ ปากกา วัสดุต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องมีแหล่งกำเนิดแสงนะครับไปกระทบ เสร็จแล้ววัตถุนั้นนะ เราก็สามารถมองเห็นได้เพราะว่ามีแสงเนี่ยไปกระทบวัตถุ แต่ถ้าหาก ไม่มีแสงไปกระทบกับวัตถุนั้นแล้วนะเราจะไม่สามารถมองเห็นวัตถุนั้นได้ ครับ ต่อมานะครับข้อสองจากภาพ มุม A B และมุม C นะครับ ของการวัดมุมของไม้โปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ครูเอามา เป็น รูปภาพให้นักเรียนได้ ลอง หาค่ามุมแต่ละมุมกันว่ามีเท่าไหร่ สำหรับมุม A นะครับมุม A นักเรียน หาได้เท่าไหร่ครับ อ่าถูกต้องนะครับหกสิบองศา มุม B ล่ะครับ เก่งมากครับมุม B มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ ส่วนมุม C มีค่าเท่ากับ สามสิบองศานะครับ นี่ก็เป็นการวัดมุมแบบ พื้นฐานเลยนะครับ ต่อไปนะครับการสะท้อนของแสงนะครับการที่เรามองเห็นวัตถุต่างๆได้ อย่างที่ครูบอกนะครับเพราะว่ามีแสงจาก วัตถุนั้นนะมาเข้าตาเราถ้ามีแสงจากวัตถุนั้นมาเข้าตาเราเราจะเห็นวัตถุนั้นเป็นสีดำนะครับ แสงนี่สำคัญมากนะครับถ้าเราไม่มีแสง นะครับในชีวิตประจำวันเราก็ไม่สามารถ อมองเห็นสิ่งแวดล้อม โดยรอบเราได้นะครับ รอบโดยรอบเราจะเป็นทั้งหมดจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ ส่วนรังสีของแสงนะครับเป็นแสงที่แสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงนะครับจะเขียนแทนด้วย เส้นตรงนะครับมีหัวลูกศร รังสีเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามแบบก็คือรังสีขนานนะครับรังสีลูกเข้า แล้วก็รังสีลูกออกนะครับตามแบบที่ครูนำมานำเสนอเลยครับมีอยู่สามแบบ ส่วนวัสดุที่ สะท้อนแสงได้ดีเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นผิวเรียบ มันอย่างเช่นกระจกเงาราบเป็นต้น การสะท้อน ของลำแสงเมื่อตกกระทบกับกระจกเงาราบนะครับเราจะกำหนด ให้ดังนี้นะครับ เส้นรังสีตกกระทบนะครับเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว ไอ เล็กนะครับซึ่งเป็นรังสีของแสงที่ตกกระทบจากผิวสะท้อนแสง ส่วนรังสีสะท้อนนะครับรังสีสะท้อน เราจะใช้ตัว R เล็กแทนนะครับซึ่งเป็นรังสีของแสงที่สะท้อนออกจากผิวสะท้อนแสง ส่วนเส้นแนวฉากนะครับเส้นแนวตั้งฉากก็จะใช้ตัวสัญลักษณ์ตัว N นะครับซึ่งเป็น เส้นที่เราสมมุติลากขึ้นตั้งฉากกับผิวสะท้อนแสงณที่ แสงตกกระทบนะครับ เมื่อมีเส้นฉากมาตั้งแล้วนะครับก็ทำให้เกิดมุม สองมุมเกิดขึ้นก็คือมุมตกกระทบกับมุมสะท้อน มุมตกกระทบนั้นอ่ะเราจะใช้ตัวเซตา i นะครับ ส่วนมุมสะท้อนเราก็ใช้เป็นตัว เตต้า r ทีนี้ไปดูในเรื่องของกฎการสะท้อนนะครับกฎการสะท้อนนะครับเราจะมีด้วยกันสองข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับรังสีตกกระทบจากเส้นแนวตั้งฉากเนี่ยแล้วก็รังสีที่สะท้อนเนี่ยจะอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ สอง มุมตกกระทบจะมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนณตำแหน่งที่แสงตกกระทบ นะครับ ตัวอย่างการสะท้อนของแสงเมื่อตกกระทบกับวัสดุผิวเรียบกับวัสดุขรุขระ นะครับ วัสดุผิวเรียบเนี่ยจะสะท้อนรังสีของแสงได้เป็นอย่างระเบียบนะครับนักเรียนจะสังเกตว่า มีรังสีตกกระทบนะครับตัว ไอ เล็กเนี่ยนะครับ จะมาแบบขนานกัน เสร็จแล้วก็สะท้อนกลับไป ขนานกันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการสะท้อนแบบวัตถุผิวเรียบ นะครับเป็นระเบียบมากกว่า วัสดุผิวขรุขระนะครับ ดูจากรูปขอไข่นะครับเป็นวัสดุ ที่ขรุขระ รังสีที่ตกกระทบมานะครับมาขนานกันเป็นตัว ไอ เล็กนะนักเรียน ขนานกันมาพอ เกิดรังสีสะท้อน นะลองสังเกตที่ตัว R นะครับมันก็จะ มีทิศไปคนละทิศทางนะครับซึ่งการสะท้อนออกมาอย่างไม่เป็นระเบียบ ต่อมานะครับภาพเสมือนนะครับภาพเสมือนคืออะไรภาพเสมือนก็คือภาพที่เกิดจากแนวรังสีสะท้อนนะครับไปตัดกันหลังกระจกเงาราบนะครับโดยที่รังสีสะท้อนเนี่ยมันไม่ได้ตัดกันจริงนะนักเรียน นะเป็นภาพที่เกิดจากหลังกระจกนะครับภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ห่างจากกระจกเท่ากับระยะห่างของวัตถุกระจกเช่นเดียวกันจึงทำให้ได้ภาพ มีขนาดเท่ากับวัตถุนะครับ ดูดูตัวอย่างการเขียนรังสีของ อแสงดังภาพเลยนะนักเรียน นี่เป็นตัวอย่างการเขียนรังสีของแสงนะครับแสดงการเกิดภาพกระจกเงาราบของวัตถุที่มีขนาดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนนะครับการ หาตำแหน่งของภาพแล้วก็ลักษณะของภาพนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับวางเทียนไขหน้ากระจกเงาราบนะนักเรียน ส่วนขั้นตอนที่สองนะครับให้นักเรียนเนี่ยลากรังสี นะครับเส้นหนึ่งจากปลายเปลวเทียนเนี่ยให้ไปตกกระทบกับกระจกเงาราบนะครับโดยทำมุม กับระนาบของกระจกเงาราบเนี่ยเป็นศูนย์องศานะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ รังสีสะท้อนนะครับมันจะสะท้อนออกมาในแนวเดิมทำมุมสะท้อนเป็นศูนย์องศาเช่นเดียวกัน นะข้อที่สี่นะครับ ให้นักเรียนลากรังสีอีกเส้นหนึ่ง นะครับจากปลายเปลวเทียนให้ไปตกกระทบกับกระจก มุมใดๆนะครับกับระนาบแนวกระจกราบ นะเส้นที่สองเนี่ยนะนักเรียนสามารถนะโยงไปตกกระทบ ส่วนไหนก็ได้ของบริเวณกระจกเงาราบ แล้วขั้นตอนที่ห้า นะครับก็จะเป็นการลากเส้นปะแนวต่อของรังสีสะท้อนเนี่ยทั้งสองเส้นเนี่ย นะครับมาด้านหลังกระจก นะก็จะเป็นเส้นปะนะครับมันก็จะตัดกันจุดใดจุดหนึ่งของด้านหลังกระจกนะทั้งสองเส้นที่เราได้เขียนไปนะครับ ตำแหน่งเนี้ยนะครับคือ ตำแหน่งที่ตัดกันเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของภาพเสมือนนะครับ คือภาพที่เกิดจากปลายเปลวเทียนนะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเกิดอีกฝั่งหนึ่งหลังกระจกเป็นภาพเสมือน ขั้นตอนที่หกก็คือการหา ตำแหน่งส่วนอื่นๆของภาพนะครับจาก ข้อที่ผ่านมานะเราหาปลายเปลวเทียนนะครับทีนี้เราก็ไปหาด้าน ฐาน ของเทียนไข ก็ทำ เหมือนขั้นตอนที่ผ่านๆมานะครับเขียนรังสี สองเส้นนะครับตกกระทบเสร็จแล้วก็มาตัดกันที่ ด้านหลังของภาพนะครับ เมื่อเราหาปลายเปลวเทียนแล้วก็ฐานเปลวเทียนได้แล้วนะครับขั้นตอนที่เจ็ดเนี่ยนะครับก็จะเป็น ภาพเสมือนที่เกิดขึ้นนะครับจะมีขนาดภาพเท่ากับ นะขนาดวัตถุแล้วก็ระยะภาพเนี่ยก็จะเข้ากับระยะวัตถุด้วยเช่นเดียวกัน นะอันนี้เป็นลักษณะการเกิดภาพของกระจกเงาราบนะ อันนี้คือตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของกระจกเงาราบนะครับ กระจกเงาราบเนี่ยก็ในชีวิตประจำวันของเราก็ช่วยในการแต่งตัวเนาะดูแลร่างกายดูเสื้อผ้านะก่อนออกจากบ้าน หรือเอาไปติดห้องนอนหรือห้องพักห้องต่างๆให้มันดูกว้างขึ้น นะครับ และก็ใช้ในเครื่องเอ่อฉายภาพเหนือศีรษะแล้วก็ใช้ในเป็นเลนส์กล้องถ่ายรูปด้วย ครับสำหรับ การหักเหของกระจกเงาราบก็มีเพียงเท่านี้นะครับครูก็ต้อง ขอขอบคุณครับที่นักเรียนได้ ตั้งใจฟัง เป็นอย่างดีครับสวัสดีครับ